กล่าวขอโทษล่วงหน้าหากมีการผิดพลาดประการใดในการพากย์การตัดต่อ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอ และรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะ ดีจัง ดีจังเลย ตายกันไปให้หมดเลย ข้าติดโรคระบาดมา6 วันแล้ว วันนี้พวกเจ้าก็ต้องตายไปพร้อมกับข้า ข้าป้ายเลือดข้าไปยังบ่อน้ำทุกบ่อในเมืองนี้ พวกเจ้าต้องดื่มไปแล้วแน่ๆ พวกเจ้าต้องตายไปพร้อมกับข้า ตั้งสติไว้ทุกคน เจ้าเป็นใคร อ่องซื่อคง พี่ชายข้าใช่แล้วใหญ่โตไม่น้อย พวกเจ้าไปเชิญท่านเจ้าเมือง บอกว่าข้าสองพี่น้องอยากเจอ สร้างเถอะ ขอให้คนของข้าไปตามเองดีกว่า ครู่ต่อมา นายท่านเชิญมาแล้วขอรับ ลักพาตัวขุนนางพวกเจ้ารู้ใช่ไหมมีโทษยังไง บิดเบือนข้อมูลการปิดเมือง รังแกประชาชนผู้อ่อนแอ เปิดร้านยาต้องห้าม ไม่แจ้งต่อสาธารณะ ฝังผู้ป่วยทั้งเป็น สมรู้ร่วมคิดขึ้นราคาสินค้า หลี่เจิ้นเป่า ความผิดทุกข้อนี้เจ้าต้องมีกี่หัวถึงชดเชยได้ ท่านเป็นใคร ทำไมถึงรู้ละเอียดเช่นนี้ ท่านบังอาจใส่ร้ายข้า ตั้งแต่เกิดโรคระบาด ข้าพยายามอย่างมาก เพื่อเสียสละให้แก่เมืองเหลียว ตอนนี้ข้าควบคุมโรคได้ 70% แล้ว ทำไมท่านต้องใส่ร้ายข้า ใส่ร้ายเจ้า เพียงแค่เจ้าบอกว่าหมอที่ท่านอ๋องจินส่งมาอยู่ที่ไหน ได้ข่าวว่าท่านอ๋องจินขาไม่ดี เขาคืออ๋องจิน ถึงเขาจะเป็นอ๋องจินแล้วยังไง พวกเขาไม่มีหลักฐานทำอะไรข้าไม่ได้หรอก หมอก็ควรอยู่ที่เขาควรจะอยู่ อย่างที่ข้าบอกเหมือนเขาจะดูแลไม่ทั่วถึง ตามข้อมูลที่ข้าได้รับ ตอนนี้น้ำน่าจะอยู่ที่เขตผิงหนานถึงจะถูก ความผิดที่ท่านปราบปรำข้าไม่ยอมหรอก ใกล้ตายแล้วแท้ๆยังไม่ยอมรับผิดอิตาแก่นี่ ถ้าไม่มีหลักฐานทางที่ดีก็ปล่อยข้าไปดีกว่า ข้ามีหลักฐาน ข้าก็คือพยาน ท่านพ่อกับเจียวป๋อเจินพวกเขาเจอกันแล้ว ท่านแม่ทัพสูแม้ท่านจะถูกย้ายไปที่ห่างไกล แต่ข้ายังคงรำลึกถึงอดีตที่ท่านต่อสู้เพื่อประเทศนับครั้งไม่ถ้วน นับถือท่านเป็นทหารที่น่าเคารพ ทำไมท่านยังใส่ร้ายข้าอีก ข้าไม่เคยเห็นใครเหมือนเจ้า และยังอาย เรื่องนี้เป็นอย่างไรกันแน่ ขอให้ทุกคนตามข้ามาเถอะ หรือว่าร่องรอยถูกเปิดเผยแล้ว
แม่ทัพสูมาทำไมที่นี่
จริงด้วย ที่นี่คือที่รักษาคนที่ติดโรคระบาดไม่ใช่เหรอ ที่เจ้าเมืองสั่งให้ทุกคนห้ามเข้าใกล้ยังไงล่ะ ทุกคนเข้าไปดูเถอะ เจ้าบ้านั่นทำไมเขาตายแล้วล่ะ ตอนที่มาส่งเขายังบอกว่าใกล้จะได้กลับไปแล้ว นั่นคือของเล่นที่ข้าทำให้ลูก ระวังติดโรคระบาด หลังจากที่ข้าให้หมอจัดการแล้ว จะส่งไปให้เจ้า เสียแรงที่พวกข้าเชื่อใจท่าน ท่านรับปากกับพวกข้าว่าจะรักษา แต่กลับปล่อยให้คนในครอบครัวของพวกข้ามาตายในที่รกร้างเช่นนี้ ฆ่ามันถ้าไม่ฆ่าก็บรรเทาความโกรธของชาวบ้านไม่ได้
พี่น้องทุกท่านใจเย็นก่อน เรื่องนี้ให้ท่านอ๋องจินจัดการแทนทุกคนเถอะ
ท่านอ๋องจินจากที่ข้าดูเกี่ยวกับโรคนี้ หลังจากหาแหล่งที่มาได้ ก็สามารถรักษาให้หายได้ภายใน10 วัน ปิดบังเรื่องโรคระบาดข่มเหงทำลายชีวิตชาวบ้าน เจ้ายอมรับผิดไหม ข้าน้อยเสียสละเพื่อเมืองเหลียวนี้เป็น10 ปี แค่ความผิดนี่ข้าน้อยมีโทษถึงตายเหรอ ก็แค่ท่านอ๋องขาไม่ดีข้างหนึ่งกับกล้ามายุ่งเรื่องเมืองเหลียวของข้า เดิมทีโรคนี้ก็รักษาไม่ได้ ข้าน้อยก็แค่แยกพวกเขาเพื่อลดการบาดเจ็บและตาย ข้าน้อยผิดงั้นเหรอ
ปกปิดโรคระบาด เจ้าถามใจเจ้าดู เจ้าทำเพื่อชาวบ้านเมืองเหลียว หรืออนาคตขุนนางของเจ้ากันแน่